ตัว slope ของ yield curve เนี่ยนะครับเป็นเครื่องชี้วัดนะที่เป็นตัว forecast หรือว่าเป็นตัวคาดเดาว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะตัวหนึ่งที่แม่นยำที่สุด ในอดีตก่อนที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยเรามักจะเห็น สาม สิ่งเกิดขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเศรษฐกิจดีจนนำไปสู่ภาวะฟองสบู่ หรือว่าเงินเฟ้อสูง มีการสร้างหนี้ผ่านระบบธนาคาร แล้วก็อันที่สามเนี่ยธนาคารกลางมักจะมาเอา punch bowl จากงานปาร์ตี้ไป แล้วก็ทำให้ฟองสบู่นะแตก แล้วก็ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ถึงแม้ว่าจะเห็นสัญญาณ yield curve มัน inverted แต่เราเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐในปีนี้มีน้อยมาก แต่ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหลังจากกลางปีหน้าไปแล้วเนี่ยอาจจะมีสูงขึ้น
ตามติดเศรษฐกิจทั่วโลก กับดรพิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย และ The Macro Talk
ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Macro Talk นะครับ ผมบุรกรทิพยสกุลชัยอยู่กับดรพิพัฒน์เหลืองนรมิตชัยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงสัญญาณเศรษฐกิจสำคัญอันนึงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันอาจกำลังจะบอกเราว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะเข้าสู่ recession หรือว่าภาวะถดถอยอีกครั้งนะครับ สัญญาณตัวนั้นเนี่ยก็คือตัว ผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอายุ สอง ปีที่กลับมามากกว่าพันธบัตร อายุ สิบ ปีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไหร่ที่พันธบัตรอายุ สอง ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนมากกว่าพันธบัตรอายุ สิบ ปีเนี่ย เศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จะเข้าสู่ภาวะถดถอยเกือบทุกครั้งเลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเล่าต่อไปเนี่ยอยากให้พี่ณเล่าถึงกลไกคร่าวๆครับว่าทำไมเมื่อพันธบัตรอายุ สอง ปีเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแล้วโลกถึงเข้าสู่ภาวะถดถอยทุกครั้งเลยครับ
ครับ อันนี้ต้องมาอธิบายกันนิดนึงนะครับคำว่า yield curve นะครับคำว่า
ครับ
yield curve เนี่ยจริงๆก็เหมือนกับมันเป็น curve ใช่ไหมครับโดยที่แกนนอนเนี่ยเป็นอายุของพันธบัตรนะครับ แล้วแกนตั้งเนี่ยก็เป็นอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรนั้นนะครับ
ครับ
ในภาวะปกติเนี่ยนะครับเรามักจะเห็น yield curve เนี่ยเราใช้คำว่า upward sloping ก็คือมีเส้นความชันเป็นบวก คือพูดง่ายๆเป็นเป็นเป็นเส้นที่ชันขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือภาวะปกติเนี่ยถ้าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรที่มีอายุมากกว่าเนี่ยนะครับก็มีมักจะมีให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรอายุ
สั้นกว่า
สั้นกว่า นะครับจริงๆ สองสาม ประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นภาวะปกติใช่ไหมครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะเอาเงินไปฝากธนาคารหรือไปซื้อพันธบัตรอายุเยอะๆเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็มักจะอยากจะได้ผลตอบแทนเพิ่มใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนกับเราทิ้งเงินออกไปไกลใช่ไหมถ้าเกิดเราทิ้งเงินไว้แค่หนึ่งปีสองปีเนี่ยเทียบกับสิบปีเนี่ยยังไงเราก็อยากจะได้ผลตอบแทนที่อายุสิบปีเนี่ยต้องต้องเยอะกว่าหนึ่งปีสองปีอยู่แล้วนั่นคือภาวะปกตินะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาวะที่เมื่อกี้ใช้คำว่าเส้น
ครับ ครับ
yield curve เนี่ยมัน inverted หรือมันกลับหัวเนี่ยเลยเป็นภาวะที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับมันก็มาจากภาวะที่เรามักจะบอกว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยนะครับอายุยาวๆเนี่ยนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยมันคือการคาดการณ์ของอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นในอนาคต
ครับ
นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือบอกว่า พันธบัตรอายุหนึ่งปีเนี่ยนะครับมันควรจะเท่ากับหรือใกล้เคียงกับการคาดการณ์ของตลาดว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นยังไงในช่วงหนึ่งปีข้างหน้า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตข่าวเนี่ยเวลาข่าวบอกว่าโอ้ช่วงนี้อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรอายุสองปีเริ่มขึ้นเร็วขึ้นนะครับจริงๆมันก็คือพูดเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดคาดการณ์แล้วว่าธนาคารกลางจะขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ นึกออกไหมครับเพราะว่า ผลตอบแทนของพันธบัตรอายุสองปีเนี่ยมันคือการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางจะทำอะไรในอีกสองปีข้างหน้า
ครับ
คิดก็คือมันคือค่าเฉลี่ย ของของสิ่งที่ตลาดกำลังคาดการณ์ของตัวดอกเบี้ยนโยบายในอนาคตนะครับ งั้นเวลาเราบอกว่าสิบปีเนี่ยนะครับมีผลตอบแทนเนี่ยน้อยกว่าสองปี
น้อยกว่า
ก็แสดงว่าตลาดเนี่ยกำลังส่งสัญญาณบอกเรานะครับว่า หลังจากขึ้นดอกเบี้ยในสองปีข้างหน้าไปแล้วเนี่ย เลยจากนั้นไปเนี่ยมีโอกาสที่ธนาคารกลางจะ ไม่ขึ้นต่อหรือเผลอๆจะลดดอกเบี้ยลงมา
ครับ
นะครับงั้นจริงๆนะครับจะต้องบอกว่าเส้น yield curve นะครับหรือไอ้เส้นผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยนะครับเวลามันติดลบเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ forecast recession นะครับ แต่มัน forecast ว่าธนาคารกลางมีโอกาสที่จะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตซึ่งซึ่งจริงๆมันก็สะท้อนกับสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมครับที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะรีบขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะนะครับหลังจากที่เขาส่งสัญญาณงั้นเราก็เห็นอัตราดอกเบี้ยสองปีเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นขยับขึ้นใช่ไหมครับแต่ที่อัตราดอกเบี้ยสิบปีเนี่ยอยู่เฉยๆหรือขึ้นน้อยเมื่อเทียบกับอัตราดอกเบี้ยสองปีแสดงว่าตลาด
ครับ ปี
อันนี้คือกำลังส่งสัญญาณอยู่ใช่ไหมครับว่าตลาดกำลังคาดการณ์ว่าหลังจากขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ไปแล้วนะครับคงมีสักจุดหนึ่ง ที่ขึ้นต่อไม่ไหวแล้วเผลอๆจะต้องปรับลดลงมา
ต้องลดดอกเบี้ยลง
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือต้องต้องเน้นย้ำนะครับว่าไอ้การที่เกิดภาวะแบบนี้นะครับมันไม่มีกลไกอะไรเลยนะครับที่จะบอกว่าพอ inverted yield curve เกิดขึ้นปุ๊บ นะครับแล้วเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือภาวะถดถอย
ครับ
เพียงแต่ว่านี่คือคือภาพสะท้อนนะครับหรือข้อมูลที่เราได้รับจากตลาดพันธบัตรซึ่งกำลังส่งสัญญาณว่าหลังจากขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะต้อง ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมานะครับแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่เมื่อกี้ก่อนว่านะครับในรอบห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ภาวะแบบนี้เกิดขึ้นทุกครั้ง
ครับ
นะครับก่อนที่จะเกิดเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยทุกทีใช่ไหมฮะอันนี้คนก็เลยบอกว่าใช้ไอ้เครื่องชี้วัดตัวนี้นะครับเป็นบอกว่านี่เป็นเครื่องชี้วัดที่แม่นที่สุดแล้ว นะในการวัดว่าเศรษฐกิจ จะจะชะลอตัวหรือไม่ในอนาคตนะแล้วก็ต้องเน้นย้ำนะครับนี่คือข้อมูลของพันธบัตรในตลาดสหรัฐ นะครับแล้วก็ไอ้สิ่งที่บอกว่าภาวะ recession ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในข้อมูลพวกนี้ที่บอกว่ามัน predict หรือมัน forecast หรือมันเดาได้ดีมากเนี่ยนะครับก็เป็น context ของตลาดสหรัฐ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีครั้งไหนที่มีการเดาผิดหรือเปล่าครับ หรือว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่เศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยอะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่สำคัญเลยนะครับบอกว่า มันไม่จริงนะครับว่าพอ yield curve inverted ปุ๊บแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจะเศรษฐกิจถดถอยเลยใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ถ้าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับหลังจากที่มันไปแตะศูนย์ก็คืออัตราดอกเบี้ยสองปีไปเท่ากับสิบปีหรือสิบปีเริ่มลดลงเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
กว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยคือปีครึ่งนะฮะสิบแปดเดือน
ครับ
นะครับเร็วที่สุดเนี่ยก็ สองสาม ไตรมาสใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นชาที่อยู่ก้นถ้วยหรือเป็นบอกว่าจิ้งจกทักเท่านั้นเองนะครับมันไม่ไม่ได้บอกว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในทันทีนะครับและในอดีตเนี่ยก็มีบางช่วงบางตอนที่อาจจะบอกว่ามี
ครับ
false alarm บ้างก็คือมาแปะปุ๊บแล้วเศรษฐกิจไม่ได้แย่แล้ว ถอยทีนี้ถามว่ามันมีกลไกอะไรไหมที่เราบอกบอกเรามาอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าสำคัญก็คือว่าถ้าเราไปสังเกตก่อนที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับสังเกตมันมีภาพที่มันเกิดขึ้นสามอย่างพร้อมๆกันนะครับก่อนที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวหนึ่งก็คือมักจะเป็นภาวะที่เศรษฐกิจดี
อืม
ใช่ไหมฮะบางทีอาจจะมีภาวะฟองสบู่หรือเกิดภาวะที่ เงินเฟ้อสูงใช่ไหมฮะคือก่อนที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยมักจะเป็น cycle ที่เศรษฐกิจดีก่อนเพราะว่าวงจรเศรษฐกิจเนี่ยมันวิ่งเป็นวงจรเป็น cycle นะครับแล้วก็ตอนที่เศรษฐกิจดีเนี่ยนะครับมี bubble มีฟองสบู่มี asset price ขึ้นเนี่ยนะครับมักจะตามมาด้วยภาคธนาคารที่ปล่อยหนี้เยอะๆนะครับแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่สามก็คือเรามักจะเห็นธนาคารกลางเนี่ยเดินเข้ามาแล้วเจาะฟองสบู่ให้แตกขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะเบรกเศรษฐกิจหรือทำเบรกเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ
ครับ
นะครับและการแตะเบรกนี่แหละครับเกือบจะทุกรอบเลย นะครับ เกิดขึ้นก่อนภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็บอกว่าธนาคารกลางเนี่ยเอาเอา punch bowl จากงานปาร์ตี้ไปนะครับงั้น cycle แบบนี้มันก็เลยเกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจดีใช่ไหมครับแล้วก็พอธนาคารเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับไอ้ดอกเบี้ยระยะสั้นหนึ่งปีสองปีเนี่ยก็ค่อยๆขยับขึ้นใช่ไหมครับแล้วมันก็เจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่เรา
ครับ
self fulfilling นะครับก็คือ
ครับ
คนนึกว่ามันจะเกิดแล้วมันก็เกิดอย่างนั้นจริงๆก็คือเป็นธนาคารกลางที่เข้ามาชะลอเศรษฐกิจไม่ให้มันร้อนแรงจนเกินไป นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าทุกครั้งนะครับเราก็เห็นอย่างน้อย สองสาม ครั้งที่ พยายามที่จะขึ้นดอกเบี้ยแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ได้เจอ hard landing ไม่ได้มี recession เหมือนกัน
แล้วสัญญาณของครั้งนี้ครับ มี มีประเด็นหนึ่งที่แตกต่างจากครั้งก่อนหน้าๆ ก็คือครั้งนี้ อ่า มีการใช้ คิว อี ที่ค่อนข้างสูงมาต่อเนื่องยาวนานนะครับ อันนี้มันจะมีผลอะไรกับตัวตลาดการเงินไหม อาจจะเป็น false alarm อีกครั้งหรือเปล่าครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็บอกว่าเวลาเราหาข้อมูลจากตลาดการเงินเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นการคาดการณ์ของตลาดที่เป็นไปอย่างเสรีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่วันนี้อย่าลืมว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีสินทรัพย์อยู่เก้าล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาแล้วจริงๆก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ในช่วงการทำ คิว อี รอบที่แล้วด้วยนะครับก็อาจจะบอกว่าข้อมูล ของตลาดการเงินเนี่ยนะครับอาจจะถูก distort ไปก็ได้นะครับก็หมายความว่าดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยมันไม่อาจจะไม่ควรอยู่สิบปีเนี่ยอาจจะไม่ควรอยู่แถวๆ
อืม
สองจุดห้า ในปัจจุบันก็ได้
ครับควรจะสูงกว่านี้
มันอาจจะสูงกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าศูนย์เนี่ยเลยอาจจะไม่ใช่ magic number นะครับเวลาบอกว่าแตะศูนย์หรือ invert เนี่ยรอบนี้อาจจะต้อง caution นิดนึงว่าอย่าลืมว่ามันมีธนาคารกลางที่ distort ข้อมูลอยู่นะครับแต่ว่า fact หรือว่าสิ่งที่เรา observe นะครับว่า slope เนี่ยมันลดลงนะครับไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องเป็นศูนย์แตะศูนย์หรือติดลบก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไอ้ slope ที่มันลดลงเนี่ยนะครับก็เป็นการส่งสัญญาณเหมือนกันว่าตลาดเนี่ยกำลังคาดการณ์ว่าธนาคารกลางเนี่ยกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยในระยะอันใกล้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ fact อันนั้นอ่ะเป็นการบอกแล้วว่ามีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวในระยะเวลาข้างหน้านะครับงั้นผมคิดว่า
ครับ
point เมื่อกี้สำคัญเลยนะครับว่ามันมีการ distort หรือการบิดเบือนของตลาดจากข้อมูลพันธบัตรอยู่นะครับงั้น fact ที่สำคัญก็คือว่าโอกาสถามว่าโอกาสมีโอกาสที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวไหมอาจจะมีนะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ปีนี้ด้วยนะครับอาจจะความเสี่ยงอาจจะสูงขึ้นในปีหน้านะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้อย่าอ่านมากเกินไปในในตัวเลขตัวนี้นะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเราไปดูตัวเลขอื่นๆซึ่งชี้ให้เห็นถึงโมเมนตัมของเศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐนะครับต้องบอกว่าเกือบจะทุกตัวเนี่ยดีหมดเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าเราไปดูอัตราการว่างงานที่เพิ่งออกมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับอัตราการว่างงานอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นโมเมนตัมเศรษฐกิจที่ที่ดีมากใช่ไหมครับระยะเวลายาวๆเนี่ยมันคือประมาณ
ครับ ต่ำมาก
สี่เปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าเศรษฐกิจอยู่ใน
ครับ
full employment ถ้าเราไปดูตำแหน่งงานนะครับทุกๆหนึ่งคนที่หางานอยู่เนี่ยมีตำแหน่งงานประกาศอยู่ หนึ่งจุดหก คนนะคือมีตำแหน่งประกาศประกาศหาอยู่เนี่ยเยอะกว่าคนที่หางานในปัจจุบันด้วยซ้ำงั้นแสดงว่าโมเมนตัมเศรษฐกิจโมเมนตัมของเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับถึงจะเจอช็อคเจออะไรเนี่ยโมเมนตัมที่ดีเนี่ยนะครับแสดงว่าโอกาสที่จะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นยากมากนะครับงั้นเราอยากจะเน้นย้ำนะครับว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นใน
ครับ เกินเยอะ
สิบสอง เดือนข้างหน้าในภายในปีนี้น่าจะมีค่อนข้างต่ำแต่ปลายปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็คือเป็นการดูดสภาพคล่องออกจากระบบไปทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นนะครับแล้ววันนี้เราก็เห็นช็อคในหลายๆเรื่องใช่ไหมเช่นเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของภาวะภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของจีนเรื่องของอะไรนะครับงั้นความเสี่ยงเนี่ยอาจจะพูดถึงกลางปีหน้าไปแล้วอาจจะไม่ใช่สถานการณ์ในปัจจุบันที่เราต้องต้องต้องเป็นห่วงในเรื่องของภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจ
ครับ ครับ แล้วถ้ากลับมาที่ตลาดการเงินไทยอะครับ เราเห็นภาพแบบนี้ใน อ่า ตลาดการเงินไทยมากน้อยแค่ไหนอะครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราอยู่คนละ cycle เขาเลยนะฮะเหมือนกับ cycle เขาเนี่ยฟื้นตัวเกือบจะเต็มที่และคนกำลังกังวลว่ามันจะชะลอเรากำลังอยู่ในภาวะที่รอว่าเมื่อไหร่จะฟื้นสักทีนะครับอันนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับอันที่สองเนี่ยถ้าถามว่าเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวขึ้นมากระทบไทยไหมกระทบแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่เราว่านะครับว่าอาจจะยังไม่ใช่ภาวะในระยะเวลาใกล้นะครับอันที่สามเนี่ยสิ่งที่เรากังวลเนี่ยคือความเสี่ยงสิ่งที่เราเรียกว่า
ครับ
stagflation นะครับก็คืออาจจะไม่ใช่ความเสี่ยง
ครับ
recession ในปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับแล้วดันเจอของแพง
อืม เงินเฟ้อสูง
เงินเฟ้อสูงอย่างที่กำลังเกิดขึ้นเพราะราคาน้ำมันราคา commodity อะไรต่างๆมาจากฝั่งต้นทุนทั้งนั้นเลย ตรงนี้เหนื่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเจอสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า ของแพงเนี่ยที่ค่าครองชีพปรับขึ้นเนี่ย รายได้โตไม่ทัน นะครับแล้วนโยบายของรัฐนโยบายการเงินเนี่ยก็เบรกไม่ได้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะมันมาจากฝั่งต้นทุนใช่ไหมครับอันนั้นจะเป็นสิ่งที่บริหารจัดการได้ได้ค่อนข้างลำบากแล้วก็ทำให้การจัดการเนี่ยยากขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้การลงทุนเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่อาจจะเจอปัญหาเนี่ยก็คือ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังอยู่ในแนวโน้มปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นใช่ไหมครับแต่
ครับ
ของเราเนี่ยแบงก์ชาติส่งสัญญาณชัดเจนว่ายังไม่พร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่มันจะถ่างขึ้นมากๆนะครับก็ผลกระทบเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินบาทเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มอ่อนค่าลงได้นะครับในขณะที่ของแพงพวกราคาน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยทำให้การขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยของเราสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดเหมือนกันว่าพอแบงก์ชาติไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยตามสหรัฐในช่วงระยะเวลาข้างหน้านะครับแล้วเจอการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอีกเนี่ยนะครับก็ค่าเงินบาทเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ที่อาจจะอ่อนค่าลงได้เหมือนกัน
จะคงดอกเบี้ย ครับ และนี่ก็คือ The Macro Talk ในวันนี้นะครับ ผมบุรกรทิพยสกุลชัย และดอกเตอร์พิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัย ขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ